สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงซอยสุภาพงษ์สามนะครับ เราจะมากินข้าวมันไก่ด้วยการจ่ายด้วย app moomall นะครับ อันนี้เรา search เข้าไปเจอว่ามันมีอยู่ใกล้ๆบ้านนะ โดยใช้ moomall จ่ายได้นะครับ นี่ครับร้านข้าวมันไก่ชื่อร้าน คนขายข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวไปกินแล้วเดี๋ยว จะมาบอกนะว่าเป็นยังไงบ้าง เราใช้แอปเราใช้มูพอยต์นะครับ เราไม่ต้องใช้เงินสดในการจ่าย จะลองดูครับ ตามมาดูกันเลย มาแล้ว น่าทานมากเลย ด้วย มี เป็ดด้วยนะครับ หมูกรอบด้วย เดี๋ยวเรามาทานกัน เดี๋ยวเรา จานแรกอันนี้ก่อน บอกเลยว่านี้ทานหลายจานแน่นอน อันนี้บะหมี่ แบบบะหมี่เป็ดหมูกรอบนะครับ น่าทานมากเลย อันนี้สั่งมาอีกจานแล้วนะ